อ่ะ น้องกิ้งเลยตอนนี้ 大家好大家好欢迎大家来到ใครมาที่นี่ต้องใช้เวลากับนางนิดนึง อิริยาบถเปลี่ยนตลอดเวลา อุ๊ย นางมอง 大家好วันนี้大家来到 BQ Channel วันนี้นะคะ เราก็ยังอยู่กันที่เฉิงตู แต่ว่าเห็นแต่งตัวนี้ก็งงๆกับตัวเองหน่อยเขาบอกว่า ตอนนี้ประมาณ 17 องศา แต่ก็กำลังดีนะ ก็เลย เตรียมแจ็คเก็ตไว้ และเดี๋ยวเรากำลังจะขึ้นไปหาหมีแพนด้ากันมาเฉิงตูไม่เจอหมีแพนด้าไม่ได้ ต้องไต่ขึ้นไปข้างบนนิดนึงนะคะ แล้วเดี๋ยวไปพบกัน เรามาถึงสวนแล้ว สวนหมีแพนด้า สวนหมีแพนด้า Visitor Parking จอดรถตรงนี้ก่อน แล้วก็ขึ้นไปกับเพื่อนๆ อยู่ข้างบนนะ ไปกัน รอบๆบรรยากาศแสดงว่าเรามาถูกแล้วนะ เพราะว่ามันมี เขาเรียกว่าอะไรนะ bamboo ของ หมีแพนด้า ที่เห็นเหนื่อยขนาดนี้ เสียงเหนื่อยขนาดนี้เพราะว่าเราต้องเดินขึ้นไปข้างบน อันนี้คือทางที่เราเดินขึ้นมาเมื่อกี้นะคะ ก็คือไกลมากตอนนี้ เสียงเริ่มเหนื่อยแล้ว สู้ หลังจากที่เราปีนป่ายปีนป่ายด้วยตัวเองมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ โอ้ เราก็มาเจอเพื่อนของเรานั่นก็คือต้าฉงเมาหรือว่าหมีแพนด้านี่เองค่ะ ไปดูวิถีชีวิตของนางกันว่า นางเนี่ยเขาใช้ชีวิตกันยังไง แล้วที่เนี่ยคนมาดูแบบช่วงนี้เด็กปิดเทอมด้วยนะคะ ก็เลยจะยังมีน้องๆหนูๆมาดูวิถีชีวิตของต้าฉงเมาไปดูกัน เห็นน้องไหม มีกี่ตัวหายไปดูแป๊บหนึ่ง3 ตัว เดี๋ยวซูมให้ดูใกล้ๆนะคะ เหมือนน้องเขากำลังจูจีจูจีกันอยู่เลย ไปดูกันไปกัน นี่ จูจีจูจีกันอยู่ น่ารัก เนี่ย เวลาที่เราให้น้องเขาอยู่นะคะ ก็จะแบบ ล้อมรอบแบบนี้เลยนะ เพราะว่าน้องเขาก็ ใช่ว่าจะตัวเล็กนะทุกคน ก็คือน้องเขาตัวใหญ่มาก อันนี้คือแบบให้เห็น ทัศนีย บรรยากาศของน้องเขานะคะ ตอนนี้ก็เป็นช่วงเช้าอยู่นะ ก็ประมาณ9 โมงกว่าที่เราจะมาดูน้องเขาเล่นกันขนาดนี้นะ เพิ่งเดินมาเห็นป้ายนะคะ เขาเขียนว่าน้องตัวนี้ เกิดเมื่อเดือน 9 ปี 2016 นะคะ ก็ประมาณ 7 ปีแล้ว 7 ขวบแล้วนะ เอียนทุย นี่ตัวนี้เลย ที่เมื่อกี้ไปกินน้ำอยู่นะ เห็นไหมนางมาแล้ว นางมาแล้ว อ้าว นางเอาก้นหมีไปให้ฉัน นางไม่หันหน้ามา เมื่อกี้ยังหันหน้ามาอยู่เลย ตัวนี้เกิดเมื่อปี 1999 ก็ แก่แล้วว่า ดูไม่ออกอ่ะ มันแตกต่างกันยังไง แต่ว่ามาดูใกล้ๆอีกอันหนึ่ง อีกตัวหนึ่งอยู่ข้างๆแห่อุ๊ย เขากำลังทำอะไรอยู่ โอ้ โอ้ เขากำลังทำอะไรอยู่ คือเวลาน้องเขาอยู่อ่ะ เขาจะอยู่แบบนี้ทุกคน เห็นปะ แล้วก็จะมีสายไฟแบบว่า อยู่สองข้างทาง อันนี้คือหนึ่งคอก อันนี้ก็คืออีกหนึ่งคอกนั่นเอง แบบแต่ละคอกก็คือจะใหญ่มาก แล้วก็ถ้าเกิดเราเดินไปเรื่อยๆตรงนู้นนะคะ ก็จะมีน้องให้ดูไปเรื่อยๆ เพียงแต่ว่าเราจะเจอน้องใน อิริยาบถแบบไหนก็อีกเรื่องหนึ่ง กลับมาดูตัวนี้กันอีก ตัวนี้ทำท่าอะไรของนางอยู่เนี่ย งง งงนาง แต่นางน่ารักมากเลย นางแบบเกาะค่ะทุกคน แบบ ใครมาที่นี่ต้องใช้เวลากับนางนิดนึง อิริยาบถเปลี่ยนตลอดเวลา อุ๊ย นางมอง คือตอนนี้แดดเริ่มร้อนแล้วนะคะ อากาศก็ เริ่มหอบ เริ่มหอบมากๆ อุ๊ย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 เจอแล้วเจอแล้ว นี่ นี่น้องมาแล้ว น้องมาแล้ว น้องใกล้มาก น้องใกล้มาก ใกล้แบบใกล้มาก ว้าว大家好，大家好，欢迎大家来到大熊猫。现在它很累了吧？你看，好可爱啊！น้องน่ารักมากตัวนี้ น้องเดินตลอดเลยทุกคน เดินไม่หยุดเลยตัวเดียวกับเมื่อกี้แหละ 他累了吧？น้องกินใบไม้อย่างนี้เลยนะ แบบนี้เลยเหรอ กินทั้งใบเลยอะ ดูสนุกกับการกินมาก แต่อันนี้ดูเหมือนจะเป็นตัวเล็กอยู่ ยังไม่ค่อยโตมาก เดี๋ยวเราไปเช็คอายุของเขากัน ก็อย่างที่บอกไว้เลยตัวนี้คือเพิ่งเกิดแน่นอน เพราะว่าดูเป็นตัวเล็กๆ ก็คือประมาณ 4 ขวบ นะคะ เพิ่งเกิดนะ น้องกิ้งเลยตอนนี้ น้องนอนอยู่ใต้ต้นไม้ ไม่ใช่ใต้ต้นไม้ บนต้นไม้ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศที่ข้างตรงนี้นะคะ ก็คือน้องหมีแพนด้าอยู่ตรงนู้นนะ แล้วก็เนี่ยเราขึ้นมาแบบสูงมากกว่าจะมาถึงนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะเดินลงไปข้างล่างอีกทีหนึ่งนะ ดูดิข้างบนเป็นแบบ วิวสวยมาก วิวทิวทัศน์ดีมากๆเลยนะ ก็ตอนนี้นะคะ เราให้ทุกคนมาดูทุกอิริยาบถของน้องหมีแพนด้าเหมือนที่เหมียวได้มาดูนะบอกได้เลยว่าประทับใจมากๆ แม้ว่าตอนนี้จะ เปลี่ยนชุดอีกแล้วก็คือเอาแจ็คเก็ตออกกลับมาร้อนอีกแล้วเพราะว่ามันอยู่ที่สูงนะ และเดี๋ยวไปดูกันว่ากิจกรรมต่อไปของเราเนี่ยเราจะไปทำอะไรกัน แต่ที่สำคัญนะคะอย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เหมียวด้วยนะคะทุกคน เพราะว่าภาพดีๆแบบนี้ หาไม่ได้ง่ายๆนะ ตั้งใจถ่ายทำมากเลย อันนี้ก็เข้าไปดูกันข้างใน กำลังเข้าไปแล้ว ก็มีของ ให้ซื้อแล้วก็ อุดหนุนเยอะแยะมากมายไก่กองเลยนะคะ แบบอยากได้อันไหนกลับบ้านก็ จิ้มความน่ารักของน้องกลับไปได้เลยนะ เยอะจริงๆ เยอะแบบ โอ้โห เพื่อนเต็มไปหมดเลย เพื่อนเยอะมาก นี่น้องน่ารักไหม น่ารักไหม น้อง เอาน้องกลับบ้านไปไหม น้องอย่างนี้ได้ด้วย